สวัสดีนะเพื่อนๆแอบไปวิ่งรถมา วิ่งไปวิ่งมาก็มาโผล่อยู่เวียนนา เอา อะไรนะเอา แอมโมเนียมา ราคามันดีมากแต่มันหนักไปหน่อย เนี่ยไอ้ถังเนี่ยราคามันดีมาก ดีกว่าดอกไม้ประมาณ 7-8 8,000 น่าจะประมาณเนี้ย ระยะทางเท่ากันแต่ว่ามันก็หนักอะเนาะ แล้วทีเนี้ย ปัญหาคือว่าอีรถโกเนี่ยอีรถบูเนี่ยมันวิ่งไปวิ่งมาแล้วมัน เจอของหนักแล้วมันแกว่ง พอทำ top speed ขึ้นมาเนี่ยมันจะสะบัดดึกดักดึกดัก คือเล่นของ heavy ไม่ได้ว่างั้นเถอะ อุ้ยชน915นะแต่ว่ามัน วิ่งมันได้ดีมาก ถ้ามีใบ cer class ที่2ก็จะบวกตังค์นะ แต่ผมยังไม่มีใบ cer ใบที่2มั้งมันเลยยังไม่บวกมาให้เพราะเราเล่นของการ์ดไง skill ที่6ระยะทาง แล้ว19บวกตังค์ของเลเวลด้วยเหรออ๋อเลเวลเยอะก็บวกเยอะเหรอโอเคนี่ 46,000 ถือได้เยอะนะถ้าดอกไม้ก็ได้ประมาณ 38,000 ประมาณนี้นะ อ่ะเหมือนเดิมหนักหนักมาก็หนักกลับ ไปเรื่อยจะแรนดอมไปไหนก็ได้เดี๋ยวผมจะกลับเข้าบ้าน เอ้ยไม่ใช่บ้านนะ จะไปใกล้ๆบ้าน มันไปทางนั้น จ็อบนี้เป็นแอมโมเนียเหมือนเดิมนะนัก27 ตัน27 ตันนะ49,500นะเกือบ50,000ละเกือบครึ่งแสน สำหรับจ็อบนี้นะแต่ว่าทีนี้เราจะจับไอ้รถบูเราเนี่ย ไปเลยโฉม ไปอัปเดตใหม่หน่อยเพราะว่ามันแกว่งมากเลี้ยวนี่โยนเลยนะ ใจเสียหมดเลย เดี๋ยวจะแวะเข้า อะไรนะ service ไม่รู้จะหมดไปกี่หมื่น เดี๋ยวไปดูก่อน24,000นะ อันนี้สั้นอันนี้ยาว ต้องจ่าย24,000นะ หักลบ หนี้ อันนี้จะเป็นลีฟ ยาวแล้วก็ลีฟได้ ผมจะได้ตัวลีฟนี่แหละ30,000 31,900ละ อันเดิมเราต้องใส่ตัวนี้ 35,000ยาง2020ของมิชลิน โอเค 37,000มันก็ต้องเปลี่ยนนะ อันนี้ยังไม่เปลี่ยนก็ได้เอาล้อ โอเคเปลือยไปก่อน นะ นี้เจ้ารถบูของเราก็ดูทะมัดทะแมงขึ้นมานะ จากแค่เพลาเดียวเป็นรถซิ่ง ตอนนี้ไม่ซิ่งละ ตอนนี้ทำงานหนักเยอะ <laughs> ทำงานหนักไปเลย เป็นเด็กทำงานหนักไปแล้ว นะ ไม่โยนละ ต้องดูตอนความเร็วสูงว่าเขาจะโยนไหม เขาจะโยกโยกโยกซ้ายโยกขวา แกว่งเหมือนเรือในน้ำไหม ถ้าไม่แกว่งก็เงิน 35,000 เมื่อกี้ก็คุ้มละ เพราะเขาต้องวิ่งอีกไกลอ่ะ เพราะว่าเราเพิ่งก่อตั้งบริษัท เขาก็ต้องวิ่งอีกนานอ่ะ วิ่งดีวิ่งดี เมื่อกี้รู้สึกได้ขึ้นเนินมันก็ไม่โยก ไม่แกว่งลงมา ไม่แกว่งออกซ้ายออกขวา นี่ไม่เอียงด้วย ตอนนี้เราออกจากเวียนนามาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ ไอ้เจ้ารถบูล่างเนี่ย อยู่กับเลนดีขึ้น ไม่แกว่งออกเลนแล้ว เราลองแกว่งก็คือคุมได้อยู่ โยนไหมก็แอบโยนโยนอยู่แต่ไม่ถึงขั้นคุมไม่ได้เลย ตอนนี้เรา มีสินค้า อยู่ข้างหลัง 27 ตัน วิ่งด้วยความเร็ว 140 กว่า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือมันก็เวอร์แล้วนะ ก็ลองแกว่งดูก็ได้นะ คือไม่เสียอาการง่ายนะ ก็คือเขาจะเข้าโค้งเข้าอะไรเขาก็อยู่กับเลนได้ แต่ถ้าเป็น รถโกเพลาเดียวก็จะเป๋ไปเลย เอียงไปเลย กินเลนออกไปเลย ตอนเบรกก็ไม่เสียอาการด้วย คือดีมาก แต่น้ำหนักตัว ทักก็จะเยอะขึ้นนิดนึง รถก็จะเร่งไม่ค่อยดีมากนะแต่ก็ ขี่ได้ปลอดภัยปลอดภัย สินค้ากับรถเราก็ปลอดภัย ฟ้าสางพอดีนะ ตี 4:44 แล้ว อีก200 กิโลเมตรถึงเป้าหมายถึงจุดหมายแล้ว แต่ตอนนี้น้ำมันรถฟ้องว่าน้ำมันเหลือน้อยแล้ว ข้างหน้ามีปั๊มนะ เราจะแวะปั๊มกัน อู้เข้าทันไหมเนี่ยมาเร็วเกิน หาทางออกออกทางไหนไม่รู้ออกทางหน้านี่มั้ง กดตัว U นะเพื่อนๆมัน ล้อมันจะ ลงจะขึ้นก็กดตัว U เอา ลีฟได้ ทำไมผมยังไม่เห็นทางออกโอ้เจอแล้ว กลับเข้าทางหลวงไฮเวย์เหมือนเดิม แล้วก็เดินทางต่ออีก190 กิโลเมตร ในที่สุดแล้วก็มาถึงแล้วนะ เกือบ6 โมงเช้าพอดี อ้าวให้จอดตรงไหนล่ะ อ๋อข้างในนู่น ไอ้นี่ก็หาตู้ตัวเองไม่เจอเหมือนกันตู้ตัวเองอยู่นี่ เนี่ยข้างๆเนี่ย จะเลยไปไหนหรอก <laughs> งานตัวเองจองไว้อยู่นู่น งงเลยทีนี้ <laughs> จอดงงอยู่นู่นอ้าว โอเค เอ็กซ์เลนเหมือนเดิม นะไม่บวกค่าเซอร์ให้เนาะเราไม่มีเซอร์ขาดที่2เกือบถึงเลเวล20แล้วทุกคน เกือบแล้วเกือบแล้ว ตู้นี้เนี่ยตู้ข้างกำแพงเนี่ย <laughs> มาลุ้นเพื่อนอ่ะมาลุ้นพวกว่าจะเอาตู้ เอางง <laughs> นางกำลังงงนั่นแหละตู้นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ จบไว้แค่นี้ก่อน